สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมและทำความเข้าใจกับสวิตช์ตัวหนึ่ง ที่มีใช้อยู่กับรถมอเตอร์ไซค์บางยี่ห้อบางรุ่นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะให้พี่ทองสุขแจ้งเกิดแทนพี่ปุ้ยนะครับพี่เขาสวัสดีแล้วนะครับนะ สืบเนื่องมาจากว่าตอนนี้นะครับทั้งรอบเช้ารอบบ่ายรอบค่ำเนี่ยคือครูสอนเรื่อง ระบบไฟฟ้ารถจักรยานยนต์อยู่นะครับแต่พอเวลามีรถชาวบ้านเขามาขอรับบริการเนี่ย ครูก็จะหยุดชั่วคราวเพื่อไป service รถ ให้นักศึกษาเนี่ยได้ไปเจองานจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตเรียกตามศัพท์ตรงนี้ไปนะครับว่า ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับรถเนี่ยมันจะมีสวิตช์กุญแจอยู่แค่ตัวเดียวคือตัวนี้นะตัวที่ครูนิ้วชี้อยู่เนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเรียกตามทับศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า main switch หรือสวิตช์กุญแจหลักตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีนะครับเราเปิดสวิตช์กุญแจตัวนี้นั่นหมายความว่าทุกระบบในรถเนี่ยทำงานได้หมดเลย แล้วถ้าเกิดเราปิดสวิตช์กุญแจตัวนี้ก็หมายความว่าทุกระบบ ในรถคันนั้นเนี่ยหยุดการทำงานทั้งหมดเลย นะครับเขาถึงเรียกว่า main switch หรือสวิตช์กุญแจหลัก ทีนี้ในยุคถัดมานะครับก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์บางยี่ห้อบางรุ่น นอกจากจะมีสวิตช์กุญแจหลักหรือ main switch แล้วเนี่ย มันยังมีสวิตช์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา เนี่ยนะครับครูขออนุญาตเอ่ยตามชื่อตรงนี้ไปนะครับมันเขียนว่า engine stop พี่ทองสุขจับลักษณะอย่างนี้ให้หน่อย นั่นก็หมายความว่าสวิตช์ตัวเนี้ยมันใช้เฉพาะในการดับเครื่องยนต์เท่านั้น ถ้าครูอธิบายให้เราเข้าใจอย่างนี้นะครับสมมุตินะ รถคันเนี้ยที่ครูใช้สอนเนี่ยคือเป็นของ Yamaha TZR เนี่ย ถ้าเราเปิดสวิตช์ตัวนี้ไปที่ on ไอตัวเนี้ยเราจะต้องผลักไปที่ตำแหน่ง run ถูกไหมครับ แล้วเราก็สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ติดได้ระบบไฟเลี้ยวแต่ไฟเบรกทำงานหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราผลักสวิตช์ตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง off เครื่องยนต์ดับอย่างเดียวนะครับแต่ระบบไฟเลี้ยวแตรไฟเบรกยังทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่เขาให้มาตรงเนี้ย engine stop คือใช้แค่ดับเครื่องยนต์อย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวครูจะให้พี่ทองสุขพิสูจน์นะครับ ให้พี่ทองสุขพิสูจน์นะครับ อันนี้สวิตช์กุญแจครูไม่ขอกล่าวถึงนะ ทีนี้ก่อนจะไปพิสูจน์นะครับพี่เอาสวิตช์ออกไปก่อนเดี๋ยวครูให้ดูตารางตรงนี้หน่อยนึง นะเดี๋ยวครูเป็นคนถือกล้องและครูอธิบายนะครับมันจะใส่สั่นๆนิดนึงไม่ว่ากันนะครับ สวิตช์ตัวเนี้ยเป็นของ Yamaha TZR นะครับ TZR เนี่ยมันใช้ระบบจุดระเบิดแบบ AC CDI แล้วสวิตช์ของเขาเนี่ยจะมีอยู่2ตำแหน่งคือ off กับ run นะครับโดยตำแหน่ง off เนี่ยสายสีดำคาดขาวเนี่ยมันจะเป็นสายที่ออกมาจากกล่อง CDI เพื่อเอามารอต่อลงกาวเพื่อใช้ดับเครื่อง เพราะนั้นตำแหน่ง off คือดำคาดขาวจะต่อลงกาวเพราะยามาฮ่ากาวคือใช้สายสีดำถ้าสวิตช์ตัวนี้อยู่ที่ตำแหน่ง off นะครับคุณสตาร์ทเครื่องยังไงก็ไม่ติดถูกไหมครับเพราะไฟจากกล่อง CDI เนี่ยทำไมครับมันผ่านสวิตช์ตัวนี้ลงกาวไป แต่ถ้าเกิดคุณต้องการจะให้เครื่องยนต์มันสตาร์ทติด คุณก็ผลักสวิตช์ตัวนี้ไปที่ตำแหน่ง run พอตำแหน่ง run สายสีดำคาดขาวจะไม่ต่อลงกาวกับสายสีดำชัดเจนนะทีนี้ครูจะให้พี่ทองสุขพิสูจน์นะครับ ครูเอามิเตอร์มาไว้ข้างๆพี่ทองสุขปรับไปที่ buzzer ปรับมาแล้วโอเค test เครื่อง จากนั้นครูจะให้พี่ทองสุขนะครับแตะไปที่ตำแหน่ง off ก่อนนะครับครูก็ผลักตัวนี้ไปที่ off เพื่อพิสูจน์ว่า ดำคาดขาวกับดำเนี่ยมันไม่ต่อกัน โทษ off ดำคาดขาวกับดำต่อกันโทษทีนะครับ พี่แตะใหม่ครับ จะไม่เห็นหน้าพี่ทองสุขนะเพราะครูต้องการให้ดูที่มือนะครับ ตรวจสอบครับ พี่แตะไปเลยครับแตะไปเลย เห็นไหมครับที่ตำแหน่ง off ดำคาดขาวกับดำต่อการมิเตอร์มันเลยดังใช่ป่ะครับโจผลักไปที่ run ครับพี่แตะค้างไว้เลย เห็นไหมครับพอตำแหน่ง run ดำคาดขาวกับดำจะไม่ต่อเอากลับไปที่ off กลับมาที่ run ชัดเจนนะครับ ทีนี้ปัญหามันมีครับนะ อันนี้คือครูก็เคยเจอหลายคันนะครับพอเราใช้งานไปเนี่ยไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยมันเสีย พอมันเสียปุ๊บบางคนเนี่ยนะครับไปซื้อสวิตช์ตัวนี้มาแปลงใส่ ครูก็จะให้ท่านดูก่อนว่ามันมี2ตำแหน่งเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกับ
ก็มี off กับมี run
ครับ
แต่เรามาดูนะครับไอตัวที่ครูหยิบมาใหม่ตัวเล็กตัวเนี้ยที่ถือไว้ครับ สวิตช์ตัวเนี้ยมันจะใช้กับรถที่เป็น DC CDI นะครับ ครูก็ยกตัวอย่างนะครับรถ Honda NSR 150 RR นะครับรถ Honda NSR 150 เนี่ยจะมีทั้งรุ่นที่เป็น AC CDI แล้วก็รุ่นที่เป็น DC CDI อันนี้คือครูชัดเจนนะ 150 RR นะครับเป็น DC CDI ของ Honda เนี่ยนะครับนะเขาจะใช้เป็นสวิตช์ตัวนี้ นะพอมันเป็นสวิตช์ตัวเนี้ยตัวเล็กมันจะต่างกับตัวบนที่พี่ทองสุขพิสูจน์ให้ดูนะครับ
ครับ
ถ้าใช้กับ AC off
ต่อวงจร
มันจะต่อใช่ป่ะครับแต่พอเป็น
ครับ
DC off ไม่ต่อ
ไม่ต่อครับ
ถ้าเป็น AC run ไม่ต่อแต่พอเป็น
ไม่ต่อครับ
DC run
ต่อ
ต่ออ่ะเดี๋ยวครูให้พี่ทองสุขพิสูจน์ โดยครูอ้างอิงจากสวิตช์ตัวนี้นะเป็นสายดำคาดขาวกับน้ำเงินคาดขาวเอาตำแหน่ง off ก่อน
ออกไม่ต่อครับ
off ไม่ต่อนะเอาโจผลักไป run Off run ชัดเจนนะ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับของเดิมท่านเนี่ยมันเป็นสวิตช์ตัวนี้ถูกต้องใช่ป่ะครับในรถ AC
ครับ
แล้วพอท่านไปซื้อสวิตช์ตัวนี้มาใส่ ของเก่า run คือเครื่องสตาร์ทติด
ครับ
แต่ของใหม่ run
ไม่ติด
สตาร์ทติดไหมครับพี่ทองสุข
ไม่ติดครับ
ไม่ติด ใครหลอกใครครับ
หลอกตัวเองตัวเองหรอไม่ติด
หลอกตัวเองใช่ป่ะครับไปซื้อมาแปลงอันนี้คือครูเคยเจอหลายคันนะครับ นะผลักไป run ไม่ติดใช่ป่ะครับแต่พอผลักไป off
ติด
ติด ใช้ได้ไหมครับ
ได้เหมือนกัน
ใช้ได้
ไม่ได้ครับ
แต่เหมือนใช้แบบหลอกๆตัวเองไปใช่ไหมครับเพราะตามปกติที่ถูกต้อง run มันต้องติด off มันต้องดับ
ดับ
ถูกไหมพอซื้อมาผิดครูทวนนะของเดิมคือตัวใหญ่ตัวนี้นะของ AC แต่ท่านดันไปซื้อสวิตช์ดับเครื่องตัวนี้ของ DC มาใส่ ท่านผลักสวิตช์ตัวนี้ไปที่ตำแหน่ง off สตาร์ทติดไหมครับ
ติด
ติดแต่พอผลักไป run
ดับ
ดับ โอเคนะแล้วในทางตรงกันข้ามถ้ารถของท่านเป็นสวิตช์ DC แต่ท่านไปซื้อสวิตช์ AC มาแปลงใส่ ท่านผลักไป off ติด แต่พอท่านผลักไป run
ไม่ติด
ไม่ติด ท่านต้องซื้อของให้มันตรงตามสเปค นะเพราะเคยมีคนเอารถ KR มาให้ครูเช็คนะครับนะครูก็ผลักตัวเนี้ยไปที่ run สตาร์ทยังไงไฟก็ไม่ออกหัวเทียนนะครับนะพอไปไล่ตรวจสอบวงจรอ้าวเขาไปซื้อสวิตช์ตัวเนี้ยเป็นของรถ AC เอามาใส่ มันก็เลยต้องผลักไปที่อะไรครับ ที่ off เนี่ยดูที่ตารางนะครับจะได้เข้าใจนะครับเนี่ยนะ ถ้า AC off
ต่อ
ต่อ run
ไม่ต่อ
ไม่ต่อแต่ถ้าเป็น DC off
ไม่ต่อ
ไม่ต่อ
run
ต่อ
อ่ะพิสูจน์อีกทีนึงก่อนจะจบคลิปอ่ะพี่พิสูจน์ของนี่ก่อน TZ เอาตำแหน่ง off ก่อน เห็นไหมมิเตอร์ดังคือต่อใช่ไหมครับ run
ไม่
off run โอเคนะ ทีนี้มาพิสูจน์สวิตช์ที่มันเป็นของรถ DC เอาที่ตำแหน่ง off ก่อน
ไม่ดัง
run
ดัง
off
ไม่ดัง
run
ดัง
off
ไม่ดัง
ชัดเจนนะครับวันนั้นคือซื้อของซื้อให้มันถูกต้องตามมาตรฐาน ถ้าซื้อมาไม่ถูกต้องตามมาตรฐาน มันสามารถ DIY ใช้งานได้ไหมครับ ได้นะ แต่มันจะหลอกคนที่ยืมรถไปใช้ เขาไม่เคยใช้รถของท่านเนี่ย อะไรวะ off แต่ติดเฉยเลย run ไม่ติดเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้สวิตช์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่ในกรณีเราไปซื้อมาใช้ผิด แล้วต่อผิด นะครับ ก็ท่านก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องไปในอีกระดับหนึ่ง นะฮะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ